ก็กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านพบกับผมวิวิทย์จากช่องเว
ชงเว
ทูโกวันนี้จะอยู่ในช่วงรายการแนะนำกับหนึ่งในการ์ตูนที่ผมสนใจและอยากทำการ์ตูนเรื่องนี้มาอย่างเนิ่นนานมากๆและผมได้มีโอกาสดูการ์ตูนเรื่องนี้ได้สักทีและจนถึงซีซั่นล่าสุดของการ์ตูนเรื่องนี้ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับวันนี้จะอยู่ในช่วงรายการแนะนำของเรื่องอิเซไกโชกุโดหรือร้านอาหารต่างโลกนะครับในที่สุดผมก็ได้ดูการ์ตูนเรื่องนี้สักทีหลังจากที่โอ้ดองเรื่องนี้มาอย่างเนิ่นนานแล้วก็หาจังหวะและโอกาสที่จะดูการ์ตูนเรื่องนี้สักทีแต่ก็ในที่สุดก็มีโอกาสได้ดูการ์ตูนเรื่องนี้จนได้แต่ว่าบอกเลยว่าดีใจมากครับที่ได้ดูการ์ตูนเรื่องนี้เพราะว่าช่วงนี้ผมอยากดูการ์ตูนอะไรก็ได้ที่ดูแล้วมีความสุขอบอุ่นหัวใจแต่บอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าการ์ตูนเรื่องนี้การ์ตูน
ทูโก แนะนำ แนะนำ อิเซไกโชคุโด
isekai shokudou นั้นตอนนี้มีประมาณ2ซีซั่นแล้วเดี๋ยวจะมาแนะนำว่ามีอะไรบ้างนะครับ isekai shokudou หรือร้านอาหารต่างโลกนะมีซีซั่น1และซีซั่น2แล้วตอนนี้คือทั้งซีซั่น1ซีซั่น2นั้นทำด้วย2 สตูดิโอซีซั่นแรกจะทำด้วยสตูดิโอ Silver Link ซึ่งทำไมเขาไม่มาทำซีซั่น2หรอครับบอกเลยว่าช่วงนี้สตูดิโอ
โอซิเวอร์
Silver Link นั้นกำลังติดธุระในการทำแอนิเมชัน1เรื่องซึ่งบอกเลยว่าเดี๋ยวในอนาคตผมอาจจะมาทำในช่วงแนะนำเหมือนกันนะครับแล้วก็อีกเรื่องนึงคือพอเข้าซีซั่น2ปุ๊บก็จะเป็นสตูดิโอ OLM มารับหน้าที่นี้ในการทำซีซั่น2ของ isekai shokudou หรือร้านอาหารต่างโลกซีซั่น2แทนแต่บอกว่าเอ้ยสตูดิโออื่นแบบนี้งานจะดีไหมหรอครับบอกเลยว่างานดีแน่นอนและบอกเลยว่าสตูดิโอนี้ก็เป็นหนึ่งในสตูดิโอที่มีการ์ตูนที่ผมสนใจและอยากทำในคลิปแนะนำเหมือนกันก็รอกันไปในอนาคตทั้ง2เรื่องที่ผมเกริ่นไว้ครับแต่ว่าบอกไว้ก่อนเลยว่าทั้งซีซั่น1ของซีซั่น2ของ isekai shokudou หรือร้านอาหารต่างโลกนั้นทำได้ดี มากๆทั้งซีซั่น1และซีซั่น2ไม่มีความผิดพลาดอะไรที่ผมรู้สึกว่าตะขิดขวงใจในการดูและมันตรงคอนเซปต์ที่ผมต้องการดูการ์ตูนเรื่องนี้นั่นก็คือการ์ตูนแนว feel good slow life สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ feel good ดีและเป็นการ์ตูนทำอาหารด้วยอาหารต้องดูน่าอร่อยเรื่องนี้ก็ตอบโจทย์ด้านนี้ได้ดีมากๆในความรู้สึกที่ว่าดูไปรู้สึกว่าเฮ้ยดูไปอบอุ่นหัวใจร้านอาหารต่างโลกนี่ในชื่อในเรื่องราวของ isekai shokudou เนี่ยร้านอาหารเนี่ยมีชื่อว่าภัตตาคารนานาชาติแมวเหมียวซึ่งประตูที่เราเห็นในเรื่องราวของเรื่อง
ภัตตาคารนานาชาติแมว
isekai shokudou มันจะเป็น random สุ่มไปแต่ละที่ที่คนที่เจอก็สามารถเข้าไปกินในร้านอาหารนั้นได้แต่ก็มีอาจจะมีคำถามว่าเฮ้ยแล้วประตูเนี้ยมันจะไปโผล่ทั่วแบบนี้เกิดปัญหาไหมเพราะว่าในโลกแฟนตาซีเนี่ยมันมีทั้งคนดีและคนเลวประตูมันเลือกครับเพราะว่าประตูนี้ถูกสร้างมาเป็นวัตถุพิเศษมันจะคัดเลือกสรรคนในระดับหนึ่งอยู่แล้วว่าบุคคลที่จะมาเข้าในภัตตาคารนานาชาติแมวเหมียวนั้นจะถูกคัดมาในระดับหรือว่ามีความเป็นคนดีสูงเพราะฉะนั้นเวลาเข้าไปก็ทุกคนที่เราเห็นในเรื่องราวไม่เคยมีใครแบบเอ้ยเหมือนจะมีเรื่องราวจริงทะเลาะเบาะแว้งกันบ้างแต่เป็นการทะเลาะแบบน่ารักน่ารักคือทะเลาะว่าเฮ้ยอาหารของใครอร่อยกว่ากันแต่ว่าไม่มีการคิดทะลุสลายหรือคิดในแง่ร้ายเฮ้ยเราจะมาปล้นร้านนี้ร้านนี้เวลาการนู่นนี่นั่นไม่ใช่คนอย่างนั้นแต่ถ้าถึงมีก็จริงในร้านของภัตตาคารแมวเหมียวก็มีผู้พิทักษ์ถึง2ตนณปัจจุบันนี้นั่นก็คือมังกรแห่งความตาย
พิเศษ เราจะมาปล้นร้าน นี้เวลาการนู่นนี่
และมังกรแห่งเปลวเพลิง ซึ่งบอกเลยว่าเก่งกว่าผู้กล้าในเรื่องซะอีก ซึ่ง back ใหญ่ขนาดนี้ก็ไม่ต้องห่วงว่าเออร้านนี้จะเป็นอะไร แต่ว่านั่นแหละคือ backstory ที่ทำให้เข้าไปในเรื่องราวเนี่ยเราไม่ต้องห่วงเอ้ยมันจะมีเรื่องความ dark ความอะไรนู่นนี่นั่นหรือเปล่าที่เป็นโลกแฟนตาซีแบบโลกการเมืองของแฟนตาซีอิเซไกต่างโลกไม่อยากคิดอย่างนั้นครับ ร้านอาหารในสไตล์ญี่ปุ่นจำไว้อย่างข้อหนึ่งก็คือร้านอาหารก็คือร้านอาหาร
ข้อหนึ่งก็
แต่พอได้เข้าไปร้านอาหาร ทุกคนได้ผ่อนคลายมีความสุขกับอาหาร คิดถึงวันวานนึกถึงสมัยเด็กเข้าไปแล้วถึงมีความรู้สึกที่แปลกแยกและแตกต่างกับโลกที่เราเป็น แต่พอเขาได้กินอาหารได้เจอคบกับความสุขเขานึกถึงบ้านนี่คือบ้านอีกหลังหนึ่งที่หลายคนอยากจะแวะเวียนมาร้านนี้กินอาหารอย่างมีความสุข
บ้า
นี่คือหลักการของเรื่อง isekai shokudou หรือร้านอาหารต่างโลกทั้งซีซั่น1และซีซั่น2ที่คงคอนเซปต์ได้ดีทั้ง2ซีซั่นบอกเลยว่า Studio Silver Link และ Studio OLM นั้นก็ทำได้ทั้ง2 Studio ที่ทำธีมคอนเซปต์เรื่องที่รักษาแก่นของเรื่องราวได้ดีคือโลกภายนอกในโลกแฟนตาซี อันนี้ผมพูดเลยว่า OLM อันนี้ทำได้ดีมากในซีซั่น2ที่ผมได้ดูคือเขาทำโลกแฟนตาซี แล้วก็เรื่องราวต่างๆ ที่มีแอคชั่นนิดๆหน่อยๆความเป็นโลกแฟนตาซี แต่นั่นไม่ใช่สอดสกัดเขาเจาะในตรงนั้นได้ดีมากขึ้น เน้นฉากนั้นได้ดีมากขึ้นฉากสู้ต่างๆดูสนุกมากขึ้นมากกว่าซีซั่นแรกของ Silver Link นะ แต่สิ่งที่2ซีโอนี้ทำได้ดีเหมือนกันนั่นก็คือบรรยากาศของร้านอาหารที่ดูน่ากินเสมอเวลาเราดูการ์ตูนเกี่ยวกับการทำอาหารอาหารนั่นคือสิ่งสำคัญที่เป็นเหมือนหน้าตาพูดถึงร้านอาหารอาหารเรื่องนี้ก็ทำได้ดีมากๆผมเห็นทุกเมนูรู้สึกว่าน้ำลายสอเห็นแล้วน่ากินเหลือเกิน
หน้า มาก
และการอธิบายถึงวัตถุดิบความอร่อยต่างๆ ของบุคคลจากต่างมิติหรือต่างโลกมาพูดถึงอาหารนี่เอ้ยมันอร่อยอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นในอาหารของแบบเราผมพูดสึกว่าโอ้โหเห็นแล้วแบบเฮ้ยอยากไปกินอาหารพวกนี้ซะเหลือเกินมันดูน่ากิน และบางเมนูก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราก็สามารถทานได้แบบหากันได้ทั่วไป หรือน่ากินในร้านที่เราอยากจะเข้าไปเอ้ยวันนี้เข้าไปในห้างกินอาหารแบบนี้แบบตามที่เราดูในเรื่อง isekai shokudou หรือร้านอาหารต่างโลกเหมือนกัน มันคือความรู้สึกนี้จริงๆ ความอุ่นที่ในเรื่องราวมันสื่อออกมา ไม่ว่าเรื่องราวบางเรื่องราวในเรื่องราวของตัวละครในต่างโลกนี้ต่างมิติที่เป็นโลกแฟนตาซีพวกนี้มันจะโหดร้ายขนาดไหนมีความ dark ยกตัวอย่างเช่นอย่างเด็กเสิร์ฟในเรื่องราวที่ชื่ออเลต้าที่เมื่อก่อนเขาเป็นลูกครึ่งปีศาจซึ่งเป็นลูกครึ่งปีศาจที่พลังน้อยนิดเหลือเกินแทบว่าเป็นเหมือนมนุษย์คนหนึ่งที่มีความผิดแปลกร่างกายที่มีเขาขึ้นมา
ที่พลังน้อยนิด
ซึ่งคือเธอไม่ใช่ปีศาจแบบโอ้ปีพลังโต้มตามเหมือนจอมปีศาจหรือปีศาจตนอื่นแต่เธอคือเป็นลูกครึ่งปีศาจที่มีความปกติทางร่างกายที่ไม่มีพลังอะไรเลย
ตูม
เรียกว่ามีรูปร่างเป็นปีศาจแต่ไม่มีพลังจะเป็นเหมือนมนุษย์คนหนึ่งในเรื่องราวเลยด้วยซ้ำซึ่งนั่นนะครับคือความโชคร้ายของอเลต้าที่มันจะมีการ
แต่
backstory ในเรื่องราวที่มันจะเล่าอยู่อันนั้นผมอยากให้ทุกคนไปดูเองนะครับทุกคนจะเข้าใจในซีซั่นแรกซึ่งนั่นคือจุดหนึ่งชีวิตเธอได้เปลี่ยนแปลงไปจากชีวิตที่โหดร้ายใน ก่อนหน้านั้น แต่พอได้เข้าภัตตาคารนานาชาติแมวเหมียวปุ๊บชีวิตเธอก็เปลี่ยนไปทีละเล็กทีละน้อยเธอมีความสุขในการใช้ชีวิตมากขึ้นอาหารที่เธอคิดว่าเฮ้ยสมัยก่อนไม่อร่อยกลายเป็นสิ่งที่เธอชื่นชอบอีกครั้งหรือชอบยิ่งกว่าเดิมด้วยซ้ำนี่แหละครับมันคือเรื่องราวอย่างนี้จริงๆหรือบางคนที่มันเจอเหตุการณ์ต่างๆแบบเหตุการณ์โชคร้ายฉันติดอยู่ที่เกาะแต่ว่าพอได้เจอภัตตาคารนี้เอ้ยเขาก็มีความคิดว่าฉันต้องมีชีวิตต่อไปเพื่อมากินร้านอาหารนี้ให้ได้ซึ่งในเรื่องราวภัตตาคารนานาชาติแมวเหมียวนั้นจะมาทุกๆวันเสาร์ในโลกความเป็นจริงของเราแต่ว่าถ้าเป็นใน Netflix เขาจะแปลเป็นวันเสาร์เสวาซึ่งเป็นโหศัพท์เก่ามากคำว่าเสาร์ในสมัยก่อนซึ่งผมรู้สึกโอ้แปลกใจดีที่เห็นคำนี้เหมือนกันแต่ว่าผมรู้สึกว่ามันเหมาะกับการที่เป็นเรื่องราวในโลกแฟนตาซีที่เขาเชื่อว่าวันเสาร์เสวาหรือจะปรากฏทุกๆ7วันในวันที่7ของอาทิตย์นั้นภัตตาคารนานาชาติแมวเหมียวก็จะปรากฏขึ้นเป็นประตูเวทมนต์ที่จะสุ่มไปแต่ละที่แบบที่ผมบอกในตอนต้นซึ่งนั่นแหละครับถ้าคุณเห็นว่าประตูนั้นปรากฏที่ไหนปุ๊บที่นั่นก็จะปรากฏอยู่สม่ำเสมอขอให้คุณไปในวันเสาร์เท่านั้นร้านนั้นก็จะมาหาคุณอย่างเสมอในวันและเวลาที่คุณจำได้ว่าคุณเจอมันนะครับนี่คือเรื่องราวมันจะเกิดขึ้นเสมอแล้วก็จะแบบนี้ครับมันคือมันจะเปลี่ยนไปแบบทุกตอนมันก็จะมี 1-2 ตัวละครที่จะเข้ามาร้านอาหารนี้จะมีพล็อตที่คล้ายๆเดิมแต่สิ่งที่แตกต่างไปคืออาหารและเรื่องราวแต่ละคนที่จะเข้ามาบางคนก็จะมีเรื่องราวโหดร้ายขึ้นมาในก่อนหน้านั้นแต่พอเจอร้านอาหารก็รู้สึกดีขึ้นแล้วอยากมีชีวิตต่อไปหรือบางคนรู้สึกว่าแค่ถูกชักชวนจากอีกคนนึงเฮ้ยไปลองกินร้านอาหารนี้แล้วมีความสงสัยว่าเฮ้ยร้านอาหารนี้เป็นยังไงหรือร้านอาหารต่างโลกมันอร่อยยังไงกันแน่แต่พอได้ริมรสความอร่อยของร้านอาหารร้านนี้ทุกคนเป็นเหมือนกันคือเปลี่ยนความคิดแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยฉันชอบร้านนี้และรักร้านนี้เหลือเกินและทุกวันเสาร์ฉันอยากจะมาร้านนี้กินให้เต็มที่และมีความสุขในการกินร้านอาหารร้านนี้ซะเหลือเกินนั่นแหละครับคือเรื่องราวสั้นๆและง่ายๆสำหรับเรื่อง isekai shokudou หรือร้านอาหารต่างโลกนะครับซึ่งเรื่องราวต่างๆจะมีอะไรบ้างผมก็แนะนำเลยว่าขอให้คุณไปดูเองแล้วกันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากดูเรื่อง isekai shokudou หรือร้านอาหารต่างโลกแบบถูกลิขสิทธิ์ก็สามารถดูได้ผ่านทางถ้าซีซั่น1ก็สามารถดูได้ผ่านทาง Netflix AISPLAY bilibili นะครับส่วนถ้าใครอยากดูซีซั่น2แบบถูกลิขสิทธิ์ก็สามารถดูได้ผ่านทาง AISPLAY นะครับฝากไว้เพียงเท่านี้กันกับเรื่อง isekai shokudou หรือร้านอาหารต่างโลกในช่วงรายการแนะนำนะครับฝากไว้เพียงนี้ถ้าใครชอบเมนูไหนและชอบตอนไหนของเรื่อง isekai shokudou หรือร้านอาหารต่างโลกก็มาพิมพ์ได้ในใต้คอมเมนต์นะครับฝากไว้เพียงเท่านี้ถ้าใครที่ติดตามข่าวสารหนังเพลงเกมและการ์ตูนก็สามารถติดตามได้ผ่านทางเพจโอตาคุแกงเซอร์ไทยแลนด์นะครับฝากไว้เพียงเท่านี้สำหรับเรื่อง isekai shokudou หรือร้านอาหารต่างโลกนะครับก็หวังว่าทุกคนจะชอบในคลิปนี้และทุกคนอยากจะดูไปปุ๊บผมแนะนำเลยว่าหาอะไรกินนะครับไม่งั้นคุณอาจจะรู้สึกหิวแน่นอนเวลาดูเรื่องนี้นะครับฝากไว้เพียงนี้ขอบคุณที่รับฟังถึงตอนนี้และจุดๆนี้ขอบคุณและบายครับ